โอเค โอเคครับ โอเคครับอ่ะอัดบันทึกเสียงแล้ววันนี้วันที่2 ตุลาคม โอเคครับ คำแรกอ่านจัดฟังที่ชัดไหม
ชัดครับ
สัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบกครับ
โอเค สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนี้หมายความว่า สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเข้าใจไหมครับ
ครับ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือมันอยู่บนบกก็ได้ บนพื้นดินก็ได้ มันลงน้ำก็ได้ เช่นกบ เช่นกบ เช่นปูเต่าพวกนี้ครับ
เต่า
เรียกว่าสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำเราเรียกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำโอเค
จระเข้
มันอยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้ เราเรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก โอเคนะอ้าวอ่านพร้อมกัน Amphibians
Amphibian.
Amphibian.
Amphibians
Amphibian.
Amphibian.
Amphibian Amphibians
Amphibian.
Amphibian.
แปลว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ and และ reptile
Reptile.
Reptile
Reptile.
Reptile.
Reptile Reptile แปลว่าสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานเช่นงู เช่นงู เช่นจระเข้ครับ เป็นสัตว์เลื้อยคลานก็คือ สัตว์ที่มันเคลื่อนที่ไปแล้วก็ตัวมันขนาบกับพื้นดินอะเช่นงูอย่างเงี้ย เช่นอะไรครับ เช่นจระเข้อย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับเออสัตว์เลื้อยคลานนะ โอเคไหมครับ อ่านไหม Amphibian
Amphibious.
Amphibian.
Amphibians
Amphibian.
Amphibian.
Amphibians Amphibians สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
Amphibian.
Amphibian.
สัตว์
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ใช่ใช่ หรือสะเทือนบกสะเทือนน้ำ
นะ
Reptiles
Reptile.
Reptile.
Reptile สัตว์เลื้อยคลานเช่น
Reptile.
Reptile.
งู เช่นงูเป็นต้น Reptiles
Reptile.
Reptiles
Reptile.
Reptiles
Reptile.
สัตว์เลื้อยคลาน Amphibian
Amphibian.
Amphibians
Amphibian.
Amphibian.
Amphibians Amphibian
Amphibian.
Amphibian.
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำโอเคครับ
Amphibian.
สัตว์ตัวแรกเลยที่เราจะเรียนคือเต่าครับ เต่าบก มันมีเต่าอยู่สองชนิด
Turtle.
เต่าทะเลกับเต่าบกนะ เต่าบกภาษาอังกฤษเรียกว่า
Turtle.
tortoise
Tortoise.
Tortoise.
คนละตัว tortoise
Tortoise.
Tortoise.
Tortoise
Tortoise.
Tortoise.
เต่าบก
เต่าบก
เต่าบก จะรู้ว่าเป็นเต่าบกหรือเต่าทะเล เราดูที่ขามันครับ ถ้าขามันเหมือนขาแมวเหมือนตีนแมวเนี่ย มันไว้เดินบนบกอันนั้นคือเต่าบก ถ้าเต่าทะเลมันขามันจะเรียวๆมันเอาไว้ว่ายน้ำเข้าใจไหมครับ
ครับ
ขา
ครับ
มันเหมือนกับ ฟิน เหมือนกับครีบปลาน่ะ ถ้าขาเหมือนกับครีบปลา แสดงว่าเป็นเต่าทะเลมันอยู่ในน้ำส่วนใหญ่ นานๆทีมันจะขึ้นมาวางไข่บนบก แล้วมันก็ลงน้ำเหมือนเดิม นั้นเต่าเนี่ยจะรู้ว่าเป็นเต่าบกหรือเต่าทะเล ดูที่ไหน
ขา
ดูที่ขามัน
ขา
ถ้าขามันเหมือนกับตีนแมวเนี่ย คือมันเดินบนพื้นดินก็เป็นเต่าบก ถ้าขามันเรียวๆเหมือนกับหางปลา นั่นเป็นเต่าทะเลเข้าใจไหมครับ
ครับ
เต่าทะเลเนี่ยจะตัวใหญ่ใหญ่มากๆนะ เต่าบกนี้มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ มีหลายหลายสายพันธุ์เป็นเต่าบกหลายสายพันธุ์มากๆ เต่าทะเลมีน้อยครับ เต่าบกนี้มีตัวเล็กตัวใหญ่นะมีหลาย หลายแบบหลายสายพันธุ์นะ เต่าบกนะ เต่าบกภาษาอังกฤษเรียกว่า tortoise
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 Tortoise.
tortoise
Tortoise
จะ tortoise แปลว่าเต่าบก shell
Shell
shell แปลว่ากระดองกระดองเต่านะครับนะกระดองเต่าที่อีกความหมายหนึ่ง
Shell.
shell แปลว่าหอย หอยเชลล์นะครับ แต่ในที่นี้เราเรียนเกี่ยวกับเต่ามันอยู่กับมาคู่กับเต่าเต่าครับ shell ตัวนี้แปลว่ากระดอง หลังคาบ้านของเต่านะเรียกว่ากระดองนะแข็งมากนะ สัตว์เต่านี้อายุยืนครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรกินมันได้ มันหดหัวหดขาก็เป็นกระดองก็ปลอดภัยแล้ว กระดองเขาแข็งมากนะ shell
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 Shell.
Shell
shell
Shell.
กระดอง
Shell.
yeah turtle
Turtle
Turtle.
turtle
Turtle.
เต่า
Turtle
Turtle.
ครับ นั้นเต่าที่แปลว่า turtle มันหมายถึงเต่าทะเลนะครับจำไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เต่าทั่วไปนะครับ เต่าทะเลที่มีขามันเรียวๆ เหมือนกับครีบปลานะเอาไว้ว่ายน้ำครับ มันจะไม่เหมือนเต่าบกนะ
Turtle.
Turtle จึงหมายถึงเต่าทะเล turtle
Turtle.
Turtle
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 Turtle.
turtle เต่าทะเล เต่าที่เราอยู่เห็นในสวนสัตว์เป็นเต่าอะไรครับ ส่วนใหญ่เป็นเต่าแบบไหนครับ ในสวนสัตว์
เต่าบกครับ
เต่าบกครับ เป็นเต่าบกนะ เพราะเต่าทะเลเนี่ยมันต้องอยู่น้ำทะเล ส่วนใหญ่เป็นเต่าบกครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ นั้น เวลาเราไปเจอเต่าในสวนสัตว์เนี่ย เราต้องเรียกว่า tortoise
Turtle.
Tortoise.
Tortoise
Tortoise.
Tortoise Tortoise
Tortoise.
เต่าบก
Tortoise.
ใช่ นั้น turtle นี่หมายถึงเต่าทะเล เข้าใจไหมครับ turtle
Turtle.
Turtle
Turtle.
Turtle
Turtle.
แปลว่าเต่า
Turtle.
หมายถึงเต่าทะเลครับ
Turtle.
Turtle เต่านี้เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ลูกมันไม่เคยเห็นหน้าแม่มัน เข้าใจไหมครับ
ครับ
ครับ
เต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ลูกไม่เคยเห็นหน้าแม่ เพราะแม่มันจะวางไข่กบดินไว้ แล้วมันก็จากไป มันจะฝากไข่ไว้กับธรรมชาติ ธรรมชาติจะเป็นผู้เพาะไข่ให้ เข้าใจไหมครับ
ครับ
มันเกิดมามันก็ไม่เห็นหน้าแม่มันแหละเต่า เข้าใจไหมครับ เป็นสัตว์ที่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่ตัวเองนะ โอเคไหมครับ Turtle
Turtle.
Turtle
Turtle.
Turtle
Turtle.
Turtle.
เต่าทะเล
Turtle.
Turtle.
Alligator
Alligator.
Alligator.
Alligator
Alligator.
Alligator.
Alligator หมายถึงจระเข้จระเข้อยู่แถวทวีปอเมริกา ตัวอ้วนๆ ฟันมันจะไม่โผล่มานอกปากมัน มันตัวอ้วนๆ ปากทู่ๆใช่ไหมครับ อยู่ที่แถวอเมริกา
ครับ
นะเขาเรียกว่า alligator จระเข้ที่อเมริกาเรียกว่า alligator
Alligator.
Crocodile
Crocodile.
Crocodile
Crocodile.
Croc Croc มีอากัมมีอาเท่ากับรอเรือ Crocodile
Crocodile.
Crocodile ก็คือจระเข้แบบบ้านเรานี่เป็น crocodile มันจะเป็นตัวเล็กๆ ปากแหลมๆ แล้วก็มีฟันโผล่มาจากปากมันน่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่า crocodile เห็นไหมครับ เราจะเห็นฟันมันเป็นซี่ๆโผล่มาเลยนะ
ครับ
เราเรียกว่า crocodile จระเข้
Iguana.
Crocodile
Over.
Crocodile.
Crocodile
Crocodile.
Crocodile.
Crocodile
Crocodile.
Crocodile.
จระเข้มันไม่มีลิ้นครับ
Crocodile.
จระเข้ไม่มีลิ้น มันจะไม่มีลิ้น นั้นเวลามันกัดเหยื่อเนี่ยงับปุ๊บ มันจะหมุนตัวเข้าใจไหมครับ ให้เหยื่อนั้นขาด งับปุ๊บมันจะหมุนตัวทันทีครับ ธรรมชาติของเขา เพื่อให้เหยื่อนั้นขาดเนื้อตัวขาดแขนขาดขาขาดนะ นั้นก็เจอจระเข้มันก็จะงับแล้วก็หมุนตัวครับ ซึ่งเหยื่ออวัยวะก็จะขาดนะ Crocodile
Crocodile.
Crocodile.
Crocodile
Crocodile.
Crocodile นะครับ
Crocodile.
แปลว่าจระเข้ สมมุติถ้าเราอยากจะทำร้ายจระเข้ให้มันตายทำไงครับ ฮะ คนโบราณเนี่ย บางคนเขามีปืนเขาใช้ปืนยิง
ใช้หอก
บางคนก็ใช้หอก บางคนก็ใช้วิธี เอาฟักทองไปต้มครับโบราณนะในโบราณเนี่ยเอาฟักทองไปต้มต้มร้อนๆปุ๊บแล้วก็ไปโยนใส่เข้าไปในปากมัน มันจะไม่คายออกมันไม่มีลิ้นมันจะกลืนเลยแล้วฟักทองก็จะไป ออกร้อนอยู่ในท้องมันมันก็ตายครับนะฟักทองนี่ต้มๆแล้วก็เป็นลูกนะครับ ไปโยนเข้าปากจระเข้มันจะกลืนทันทีครับแล้วโยนหินเข้าไปในปากมันก็จะกลืนเลยแล้วก็โยนไม้เข้าไปก็จะกลืนครับมันไม่มีลิ้นดันออกมา มันจะกลืนกินทันทีครับนะ จระเข้นะ Crocodile
Crocodile.
Lizard
Turtle.
Lizard.
Lizard กิ้งก่าหรือจิ้งจกก็ได้
Lizard.
จิ้งจกหรือกิ้งก่านะ จิ้งจกหรือกิ้งก่า lizard
Lizard.
lizard
Lizard.
lizard
Lizard.
จิ้งจก
Laser.
กิ้งก่า ที่บ้านพระอาจารย์เรียกกระปอม กระปอม lizard กระปอม กระปอมใช่กระปอมหรือกิ้งก่านี่เป็นลูกหลานของไดโนเสาร์ใช่ไหมครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะ อยากจะรู้ว่าไดโนเสาร์เป็นยังไงดูกิ้งก่าหรือ ดูกระปอมนะ เหมือนกันเลยครับนะ lizard
Lizard.
lizard
Lizard.
iguana
อีกัวน่า
อีกัวน่าบ้านเราก็เรียกอีกัวน่าครับมันอยู่ในเกาะครับแล้วคนไทยก็เอามาเลี้ยงครับอีกัวน่านะเหมือนกับกิ้งก่านั่นแหละแต่มันตัวใหญ่กว่า นะไม่ดุครับไม่ดุ อีกัวน่า
อีกัวน่า
Iguana.
อีกัวน่า Tadpole Tadpole
Tadpole.
ลูกออสลูกออสหมายถึงลูกกบ ลูกกบตัวเล็กๆนะครับ ลูกของกบเราเรียกว่าลูกออส ครับมันจะมีหางก่อนตอนเป็นเด็กมันจะมีหางพอโตแล้วหางก็จะหายไป แล้วเรียกว่าลูกออสลูกกบนั่นเอง Tadpole
Tadpole.
Tadpole
Tadpole.
ลูกออสลูกกบ Frog
Frog.
Frog มีอาก้ำอาก็รอเรือ Frog
Frog.
Frog
Frog.
Frog
Frog.
กบครับกบ พระอาจารย์ตอนเป็นเด็กจะจับกบเก่งเพราะว่าพระอาจารย์ทำเรียนเสียงกบได้นะเอฟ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 เวลาเราจับกบนะ ร้องเหมือนกบเลยกบมันก็จะร้องรับเราครับ เอฟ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 โดนพระอาจารย์จับหมดเลยตอนยังเด็กนะ ตอนนี้เป็นพระแล้วไปจับกบไม่ได้แล้วจับกบไม่ได้แล้ว Frog
Frog.
Frog
Frog.
Frog frog
รอ
กบ
รอ
Salamander
ซาลาแมนเดอร์
Salamander.
Salamander Salamander นี่เป็นสัตว์อยู่ในน้ำมันเหมือนกับกิ้งก่านี่แหละแต่มันอยู่ในน้ำเข้าใจไหมครับตัวมันเหมือนกิ้งก่า เนื้อมันนิ่มๆครับ มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วตัวสลาแมนเดอร์ นะ เคยเห็นไหม
ไม่ครับ
บ้านเราไม่น่าจะมีแล้ว บ้านเราไม่น่ามีมันเหมือนตัวอะไรไม่รู้อาจารย์อธิบายยากมันเหมือนกับ
บอมบาดิโล ดิโล แทนทางเรือคุณเรือคุณแทน
มันเหมือนกิ้งก่าแต่เนื้อมันจะนิ่มๆอยู่ในน้ำกับน้ำตื้นๆนะครับตัวสลาแมนเดอร์บ้านเราไม่มี
รู้แล้ว โอ
ประเทศอื่น้มีนะแถวนู้นแหละ แถว อเมริกาแถวที่อื่นอะ ลาตินอเมริกาแถวนู้นครับ Salamander
Salamander.
Snake
Snake.
Snake งู
Snake งู
Rattlesnake
Rattlesnake.
Rattlesnake.
Rattlesnake
Rattlesnake.
Rattlesnake.
งูหางกระดิ่งครับ กระดิ่งมีพิษไหมตรงกระดิ่งไม่มีพิษครับ
Rattle
พิษอยู่ตรงหัวมันแต่มันเอาไว้ขู่ศัตรูครับเวลาศัตรูมาใกล้ๆมันจะชูหางแล้วก็สั่น สั่นครับ ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งแต่มันไม่มีพิษตรงนั้นพิษมันอยู่ตรงหัวมัน หางไม่มีครับแต่มันไว้ใช้ขู่ศัตรูเข้าใจไหม Rattlesnake
Rattlesnake.
Rattlesnake
Rattlesnake.
งูหางกระดิ่ง Cobra
Cobra.
งูเห่าครับงูเห่า
Cobra.
Cobra
Cobra.
Cobra.
งูนี้สังเกตง่ายๆนะถ้างูมีพิษงูมีพิษเขาจะออกหากินกลางคืนครับเขาจะไปช้าๆเขาจะหากินกลางคืน เขาจะมองเห็นตอนกลางคืน เขามีตา อินฟราเรด แต่ถ้าเป็นงูไม่มีพิษจะหากินกลางวันจะวิ่งเร็วๆครับกลางวันจะเป็นงูไม่มีพิษหากินกลางวัน วิ่งเร็วๆนะเขาไม่มีพิษครับ นั้นสังเกตง่ายๆงูมีพิษ จะไม่เลื้อยเร็วจะเลื้อยช้าๆหรือไม่เลื้อยเลยแล้วไปเจอเขาก็จะซุ่มอยู่ซุ่มอยู่แล้วก็ฉกเอาเข้าใจไหม นะ ถ้ามีบ้านอยู่ในสวนอยู่ใกล้ป่าเราต้องเลี้ยงสุนัขไว้ งูมันจะแพ้สุนัขครับ สุนัขเห็นแล้วจัดการเรียบร้อยนะ โอเคนะ Cobra
Cobra.
Cobra.
Cobra งูเห่า ครับ Cobra งูเห่าครับงูเห่านี่มันจะขู่เก่งครับเสียงดังฟู
งูเห่า
โค
ฟูฟูฟู
มา
Cobra
โคมา
Cobra.
ไม่ใช่ไม่ใช่ Cobra
โค
Cobra.
มา
Cobra Cobra งูเห่า
โครบา
Boa constrictor
โคโบ
Constrictor boa boa เออ
Constrictor.
boa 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 สระโอ
Boa
Boa
constrictor.
constrictor งูเหลือม
Boa
Boa boa boa
constrictor.
constrictor แปลว่างูเหลือม งูเหลือมนี่ไม่มีพิษครับ แต่เขาอาศัยรัดครับ เขารัดแบบไม่ปล่อยเลยนะ
งูเหลือม
รัดแบบไม่ปล่อย เขารัดได้แม้กระทั่งลูกวัว หมา คนด้วย รัดให้นิ่งครับ รัดจนหายใจไม่ออก จนรู้ว่าเหยื่อนี้หมดลมหายใจแล้ว เขาก็จะเริ่มกลืนครับ นั้นเขาจะมีระบบการรัดที่แรงมากใช่ไหมครับ ไม่มีพิษกับงูเหลือม กัดได้แต่ไม่มีพิษแต่เขาจะรัด รัดเหยื่อนี่เหยื่อไปไม่เป็นเลยเหรอครับ รัดแรงมากนะนั้นพลังของงูเหลือมก็อยู่ที่การรัดนะงูเห่าก็อยู่ที่พิษครับ พิษเป็นสารเคมี พอเข้าไปในเลือดเราแล้วทำให้เลือดเราเป็นก้อนครับ แล้วก็เลือดนั้นก็จะเข้าไปสู่หัวใจเร็วๆมาก แล้วก็เราจะช็อกทันทีครับนะถ้าเป็นเหยื่อ เวลางูเห่ามันไปกัด มันงับปุ๊บครับ ก็จะทำให้สัตว์นั้นนะมีระบบประสาทหยุดทำงานทันทีครับนะ cobra อ้าวกลับไปอ่านนั้นใหม่ ข้างล่างข้างบน ข้างล่างข้างบนข้างบน อ้าว Amphibians
Amphibians.
Amphibians
Amphibian.
Amphibians
Amphibian.
And reptiles.
Amphibian
เล็คาน
and reptile.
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 Amphibian.
Amphibian.
Reptile.
Amphibian.
Reptile.
Reptile.
Tortoise.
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 Shell.
Shell.
Turtle.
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 Alligator.
Alligator.
Crocodile.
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 Lizard.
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 Iguana.
Iguana.
Tadpole.
Tadpole.
Hippo.
Frog.
Frog.
Salamander.
Salamander.
Snake.
Snake.
Rattlesnake.
Rattlesnake.
Cobra.
Cobra. Cobra.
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 Boa constrictor.
Boa constrictor.
Boa constrictor.
Boa
Boa constrictor.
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 Boa constrictor.
Boa constrictor.
Boa constrictor. Cobra.
Cobra.
Rattlesnake.
Rattlesnake.
Snake.
Snake.
Salamander.
Salamander.
Frog.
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 Tadpole.
Tadpole. Tadpole.
Tadpole.
Tadpole.
Iguana.
Iguana.
Lizard.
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 Crocodile.
Crocodile.
Alligator.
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 Turtle.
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 Shell.
Shell.
Tortoise.
Tortoise.
Reptile.
Reptile.
Amphibian.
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 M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 . Amphibian.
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 Reptile. Tortoise.
Tortoise.
Shell.
Shell.
Turtle.
Turtle.
Alligator.
Alligator.
Crocodile.
Crocodile.
Lizard.
Lizard.
Iguana.
Iguana.
Tadpole.
Tadpole.
Frog.
Frog.
Salamander.
Salamander.
Snake.
Snake.
Rattlesnake.
Rattlesnake.
Cobra.
Cobra.
Boa constrictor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 .
Cobra.
Cobra.
Rattlesnake.
Rattlesnake.
Snake.
Snake.
Salamander.
Salamander.
Frog.
Frog.
Tadpole.
Tadpole.
Iguana.
Iguana.
Lizard.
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 Crocodile.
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 Alligator.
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 Turtle.
Turtle.
Shell.
Shell.
Tortoise.
Tortoise.
Reptile.
Reptile.
Amphibians.
Amphibian.
โอเค เก่งมาก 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 วันนี้เอาแค่นี้เนาะ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ